รับซื้อ รอห้าตราแผ่นดิน ซื้อจริงจ่ายจริง สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เอฟ ซี ฮะคลิปนี้ต้นคลิปป.ปลามาพูดถึงแล้วก็ประกาศรับซื้อไปพร้อมนะฮะสำหรับเหรียญรอห้าตราแผ่นดิน โอเคเนาะก็เดี๋ยวต้นคลิปป.ปลามาประกาศรับซื้อเสร็จนะฮะ สำหรับราคาเหรียญรอห้าตราแผ่นดินหลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะอย่าเพิ่งหนีไปไหน สำหรับนักสะสมที่ มีเหรียญเก็บไว้ที่บ้านหากต้องการขายดูซิว่าเหรียญของท่านเก็บไว้ที่บ้านเนี่ยตรงตามที่ป.ปลาจะประกาศรับซื้อในกล่องไหมนะเดี๋ยวป.ปลาจะเปิดกล่องรับซื้อเหรียญไปพร้อมเป็นกล่องที่นักสะสมท่านหนึ่งส่งมานะฮะแต่ว่าต้นคลิปป.ปลาใช้ปกคลิปว่า รับซื้อเหรียญรอห้าตราแผ่นดิน เอฟ ซี ฮะสำหรับ เหรียญรอห้าตราแผ่นดินนะฮะอืม วันนี้เรายกตัวอย่างเหรียญไม่ผ่านยกตัวอย่างเหรียญที่ผลิตออกมาในในรศเก้าสิบห้าหรือว่ารอห้าตราแผ่นดินแบบไม่มีรศนะฮะโอเคเนาะก็ที่ป.ปลาเคยประกาศรับซื้อกันไปสำหรับเหรียญที่ ผ่านการใช้งานแล้วนะ เอฟ ซี เหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วราคาเริ่มต้นรับซื้อก็ตอนนี้ถ้าผ่านการใช้งานสมบูรณ์ แบบคล้ายๆคาวมือป.ปลา เอฟ ซี ฮะแน่นอนตอนนี้ตลาดเหรียญก็ยังเล่นหากันไม่ค่อยแพงนะฮะถ้าผ่านการใช้งานแบบนี้ เอฟ ซี ฮะก็เริ่มต้นกันที่เหรียญละสี่ร้อย นะฮะสี่ร้อยอืมนี่คือราคาเหรียญรอห้าตราแผ่นดินผ่านการใช้งาน โอเคเนาะ แต่สำหรับหากเป็นเหรียญที่มีสภาพใหม่สวยงาม เอฟ ซี ฮะราคานี่ก็ต้องเกินสี่ร้อยอยู่แล้วแหละนะฮะนะไม่ผ่านการใช้งานจริงๆนะฮะเออไม่ผ่านการใช้งานจริงๆ ก็ต้องดูว่าเหรียญของท่านเนี่ยไม่ผ่านการใช้งานจริงๆแบบนี้ หรือว่าเป็นเหรียญที่ผ่านการล้างมานะฮะป.ปลาก็ต้องตรวจสอบก่อน โอเคเนาะ ต้นคลิปนะฮะเรามาประกาศรับซื้อเหรียญรอห้าตาแผ่นดินกันที่ป.ปลาบอกไปผ่านการใช้งานสมบูรณ์เริ่มต้นที่เหรียญละสี่ร้อยอืม ราคาจะสูงกว่าสี่ร้อยไหมก็ต้องดูกันอีกครั้งหนึ่งแต่ เอฟ ซี ฮะถ้าหาก ขอบเหรียญ บิ่นกลางเหรียญหน้าหลังฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือทั้งสองฝั่งมีแผลเป็น นะฮะมีตำหนิ แน่นอนฮะราคาก็อาจต้องต่ำกว่าสี่ร้อยแน่เลยเพราะในยุคปัจจุบันวันนี้ราคาเหรียญเนี่ยค่อนข้างจะขยับลงมากนะฮะราคาเหรียญจะขยับลงมากหรือใครที่มีนะฮะอืมทั้งสภาพผ่านการใช้งานแล้วและไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้เหรียญรอห้าตาแผ่นดิน ไม่ว่าจะเป็นคามือปะปาแบบไม่มีรอสอหรือแบบมีรอสอ เอฟ ซี ฮะก็คงต้องส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาแล้วก็เดี๋ยวเราลองลองมาคุยถึงด้านราคากันดูนะฮะอืมหากเราพอใจทั้งสองฝ่าย เราก็ตกลงซื้อขายกันนะฮะนะณปัจจุบันวันนี้ก็คงจะไม่เกี่ยวกับทางด้านราคาที่ให้ราคากันสูงระดับ ครึ่งหมื่นระดับหมื่นระดับแสนนั่นแหละ เอฟ ซี ฮะนะเพราะราคาขายออกเนี่ยณปัจจุบันวันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า ไม่แพงเหมือนเมื่อก่อนแล้วฉะนั้นหลักๆซื้อขายตอนนี้ก็คงต้องพึ่ง เอฟ ซี ฮะ ต้องคงต้องพึ่งว่าเจ้าของเหรียญและช่องของปะปานั้น เราตกลงราคากันได้นะฮะแต่ราคาตกลงเนี่ย เอฟ ซี ปะปาก็จะเป็นธรรมให้ความเป็นธรรมว่าราคาใกล้เคียงกับที่ปะปาขายออกได้ นะฮะแน่นอนต้องต่ำกว่าราคาขายออกอยู่แล้ว โอเคเนาะรับรองว่าทางปะปาเนี่ยไม่กดราคาอยู่แล้วแต่ปะปาจะต้องดูราคาขายออกด้วยนะฮะเพราะยุคปัจจุบันวันนี้ เอฟ ซี อย่าลืมว่า ช่องขายเหรียญเกิดขึ้นมากมายนะฮะเกิดขึ้นมากมายอืม นะมีทั้งช่องหลักๆช่องจริงๆช่องที่ศึกษามาแล้วช่องที่ไม่ศึกษามาเบิ้งอะไรบางประมาณโอ้โหวุ่นวายไปหมดตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเอาละ ใครมีเหรียญห้าตราแผ่นดินสภาพผ่านการใช้งานและสภาพที่ อยู่ในโหมดไม่ใช่ผ่านการล้างนะฮะไม่ผ่านการใช้งานผิวเดิมๆโอเคเนาะปะปารับซื้อราคาก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของเหรียญนะฮะ รับรองว่าปะปาให้ความเป็นธรรมกับทางด้านราคาอยู่แล้วนะฮะเออเดี๋ยวเราตกลงราคากันได้ ปะปายินดีรับซื้อเหรียญของท่าน ครับ เอฟ ซี ฮะใครมีก็ติดต่อมาเหรียญบาทหนึ่งร้อยห้าตราแผ่นดินสมัยราชกาลที่ ห้า ครับ เอฟ ซี ต่อจากนี้นะฮะอืมต่อจากนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ ปอปาจะมาเปิดเปิดกล่องนะเปิดกล่องซึ่งภายในกล่องเนี่ยนักสะสมเขาส่งมานะโอเคเนาะส่งถึง ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณก็รู้สึกว่าจะเป็นนักสะสมจากจังหวัดปทุมธานีนะส่งมาโอเคเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เอฟ ซี ปอปาจะพา เอฟ ซี ทางบ้านมาดูปอปาเปิดกล่องกัน โอเคเนาะดูซิว่าเหรียญในกล่องเนี่ยเป็นเหรียญอะไรนะฮะเขาตกลงกับแอดมินแล้วล่ะ นะจะเป็นเหรียญหมุนเวียนปีหายากชนิดราคาต่างๆหรือว่า เหรียญที่ระลึก หนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทหรือว่า เป็นเหรียญโบราณโอเคเนาะอ่ะเปิดกันแบบนี้เลย เอฟ ซี นะหาเงินไม่เจอโอเคนะ เอฟ ซี ฮะอ่ะเดี๋ยวป่าเปิดกล่องกันไปพูดคุยกันทักทายกันไปสำหรับนักสะสมท่านใดนะฮะ นักสะสมท่านใดที่เข้าเพิ่งจะเข้ามาพบเจอช่องของป้าป่าใหม่ๆนะฮะป้าป่าฝากนิดหนึ่ง กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนทั้งหมด ฝากกดไลค์และกดแชร์ เอฟ ซี ฮะ ตกลงราคากับแอดมินแล้วพร้อมที่จะส่งทุกครั้งนะฮะปอปาฝากสักนิดหนึ่ง นะฮะ ใส่หมายเลขบัญชีธนาคารของท่านมาด้วยชื่อลายชื่อจริงนามสกุลจริงอะไรถ้าเป็นไปได้ เอฟ ซี นะไม่เหนือบาปกว่าแรงนะฮะเออใส่หมายเลขบัญชีธนาคารชื่อ ไอ ดี ไลน์ฉันใช้ชื่ออะไรชื่อจริงนามสกุลจริงประมาณเนี้ยนะฮะโอเคเนาะใส่มาเวลาปอปาเปิดกล่องแอดมินก็ตรวจสอบต่อต่อจากปอปาเสร็จแล้วเนี่ยนะทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวแอดมินเขาจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของท่านแต่ว่าแอดมินเขาก็จะติดต่อไปที่จะก่อนที่จะโอนเงินนั่นแหละโอเคเนาะก็ทำตามนี้เลยนะฮะจะได้โอนเงินง่ายขึ้นท่านจะได้รับเงินค่าเหรียญของท่านเร็วขึ้นโอเค เอฟ ซี มาหลังจากนี้ปอปาจะพา เอฟ ซี มาเปิดกล่องนะหลายคนหลายท่านถามปอปาว่ารับซื้อเหรียญจริงไหมซื้อจริง เอฟ ซี นะฮะอืมถูกถามกันมาบ่อยๆนะเออช่องปอปารับสิ่งซื้อจริงไม่ต้องกังวลนะฮะ อ่ะต้องดูก่อนว่าเหรียญนั้นขายได้จริงไหมเออนะฮะถามปอปาแล้วก็ต้องไปดูที่แอดมินแล้วก็ดูคลิปปอปาด้วยว่าขายได้จริงไหมโอเคเนาะราคาอยู่ที่เท่าไหร่ประมาณนั้นนะฮะมาเรามาดูนะฮะปอปาจะให้ราคาความเป็นจริงแล้วก็สภาพผิวเหรียญไปพร้อมเลยนะฮะอืมโอเคเนาะวันนี้เราได้มากันสองชิ้น นะฮะเราได้มากันสองชิ้นเรามาดูชิ้นแรกกันก่อนนะฮะชิ้นแรกเรามาดูกันก่อนเอออืม ชิ้นแรก เอฟ ซี ฮะก็หยิบมานะ ชิ้นนี้จะเป็นเหรียญหนึ่งบาท ที่ระลึก อ่ะโอเคเนาะเป็นวาระแรกนาขวัญ ต่อมาก็จะเป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกนะฮะ วาระ ย่อยๆหลายๆไม่ใช่วาระเด็ดโอเคเนาะอืม หลังจากนั้นก็จะมีเหรียญต่างๆมาด้วยเอ่อห้าบาทก็มี นะฮะห้าอ่ามีห้าบาทที่ลึกหนึ่งบาทที่ลึกยี่สิบบาทที่ระลึกโอเคเนาะหลังจากนั้นก็จะมีหนึ่งบาทที่เพิ่มมาอีกอ่ะก็ เอฟ ซี ฮะได้กันมา ประมาณหลายเหรียญพอสมควรนะสำหรับเหรียญที่ลึกเนาะประมาณนี้ โอเคอ่ะอันนี้ก็เป็นสิบบาทที่ลึก ทางด้านสภาพผิวเหรียญเดี๋ยวแอดมินก็ไปจัดการเองนะฮะหลังจากนั้นก็จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ลึกเสด็จนิวัฒน์พระนคร นะฮะเสด็จนิวัฒน์พระนครเอาละ เอฟ ซี รวบรวมเสร็จแล้วตรงนี้เพื่อเป็นการเสียเวลานะฮะ สำหรับนักสะสมท่านใดที่ยังไม่รู้ เกี่ยวกับราคา ซื้อขายเหรียญหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทที่ เอฟ ซี ปาบอกราคาคร่าวๆเลยว่า ราคาเขาเกินหน้าเหรียญเล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะ ราคาเขาเกินหน้าเหรียญเล็กน้อยเท่านั้นเอง อืมต้องบอกเลยว่าราคาถูกมากนะฮะถ้ามองภาพรวมก็มีบางวาระที่ราคาเกินหน้าเหรียญอ่าหลักสิบและหลายสิบก็อาจจะมีที่ไม่ผ่านการใช้งานนะฮะอืมแต่ว่าถ้าเป็นวาระย่อยๆหลายๆนี่ เอฟ ซี ราคาถูกมากนะฮะเพราะว่า เอฟ ซี ฮะเหรียญที่ระลึกเนี่ยจริงๆแล้ว เอฟ ซี ฮะเขาเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาแต่ละวาระนี่ค่อนข้างเยอะ นะฮะค่อนข้างเยอะนะ อืมราคาซื้อขายในท้องตลาดเหรียญก็เลยจะไม่ค่อยแพงประมาณนั้นแหละโอเคเนาะอ่ะก็ได้กันมาประมาณนี้ปะปาแจ้งคร่าวๆแล้วใครมีก็ติดต่อไปหาแอดมินแล้วกันนะฮะต้องบอกก่อนว่ารับสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะฮะอืมถ้าผ่านการใช้งานมาแล้ว เอฟ ซี ฮะ น่าจะโอ้โหลำบากมากเลยเพราะไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยราคาก็เกินหน้าเหรียญสองบาทสามบาทอืมถ้าผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยลองไปคุยกับแอดมินดูเอาแล้วกันนะฮะไปคุยกับแอดมินดูเนาะสำหรับเหรียญที่ระลึกชนิดราคาต่างๆโอเคไหมอ่ะหลังจากนั้น เอฟ ซี เรามาดูชิ้นที่สองกันต่อเลยนะฮะ ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สองรู้สึกว่าจะเป็น เหรียญโบราณใช่ไหมเอ่ย ครับ เอฟ ซี ฮะปะปาคงจะไม่แกะออกจากถุงนะฮะโอเคเนาะเดี๋ยวป่าดูก่อน ก็เป็นค่อนข้างจะเป็นเหรียญผ่านการใช้งานมาอ่ะ เหรียญผ่านการใช้งานมาโอเค เอฟ ซี ดูตรงนี้ก่อน เอฟ ซี ตรงนี้อ่ะปะปาให้ดูเผินๆกันเลยนะฮะอันนี้จะเป็นเหรียญ อ่าเหรียญกระสาบดีบุกนะฮะสมัยรัชกาลที่แปด จะเป็นชนิดราคาสิบสตางค์นะฮะสภาพผ่านการใช้งานมา อ่ะอันนี้เป็น ชนิดราคาสิบสตางค์แล้วก็จะมีชนิดราคายี่สิบห้าสตางค์ โอเคเนาะ มีอย่างอื่นไหมเอ่ยจะได้อันนี้ก็เป็นอ๋อได้เป็นยี่สิบห้าสตางค์มาสองเหรียญนะฮะ อันนี้คือเหรียญกระสาบดีบุกสมัยรัชกาลที่แปด สภาพผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ฮะเหรียญถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยราคาจะถูกมากนะนะต้องบอกเลยยุคปัจจุบันวันนี้ ราคาจะถูกมากนะฮะถึงจะเป็นเหรียญโบราณก็ตาม ราคาถูกมากโอเคเนาะ อ่ะก็ถามว่าซื้ออยู่ไหมซื้ออยู่ เอฟ ซี ฮะนะอืมแต่ถ้าผ่านการใช้งานเนี่ยต้องทำใจเอานะฮะนะเออเพราะป่าเองก็ขายออกราคาหลักสิบเท่านั้นเองนะฮะสำหรับเหรียญผ่านการใช้งาน โอเคเนาะนี่คือเหรียญกระสาบชนิดราคาสิบสตางค์แล้วก็ยี่สิบห้าสตางค์สมัยรัชกาลที่แปดเอาป่าจะวางไว้นะอ่าอันนี้ก็ของรัชกาลที่แปดนะจะเป็นห้าสิบสตางค์ ผ่านการใช้งานค่อนข้างเยอะเลยนะผ่านการใช้งานค่อนข้างเยอะอันนี้เป็นรูปแบบพระเศียรโตนะฮะอืมเป็นรูปแบบพระเศียรโตจะดูยากนิดหนึ่งแสงไฟกระทบเนาะเอาง่ายๆว่าเหรียญกระสาบสมัยรัชกาลที่แปด ปปารับซื้อทั้งหมดเลย นะไม่ว่าจะเป็น เหรียญกระสาบเนื้อดีบุกกลมแบนนะฮะโอเคเนาะแล้วก็เหรียญอื่นๆก็ติดต่อมาอย่างนี้ก็ใช่ของรัชกาลที่แปดนะฮะอืมอันนี้ก็เป็นเหรียญสตางค์รูนะฮะ เนื้อดีบุกสมัยรัชกาลที่แปด นะใครมีติดต่อมาขอสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะฮะถ้าผ่านการใช้งานแล้วเนี่ย เอฟ ซี อืมก็จะพูดยากกันนิดหนึ่งถามว่ารับไม่รับแต่ราคาถูกมากนะฮะนะแต่ราคาถูกมากอืมก็ต้องไปคุยกับแอดมินเอาโอเคเนาะ เอฟ ซี มาหลังจากนั้นก็จะเป็นสตางค์รูเนื้อทองแดงนะฮะจะเป็นสตางค์รูเนื้อทองแดงโอเคเนาะสตางค์รูเนื้อทองแดง เนื้อนิกเกิลหนึ่งสตางค์ห้าสตางค์สิบสตางค์ทุกราชการนั่นแหละ เอฟ ซี นะฮะปอปารับซื้อทั้งหมดเลยนะปอปารับซื้อทั้งหมดทุกราชการเลยนะฮะเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวปาทำคลิปไปดูต่อดีกว่านะฮะเพราะเจ้าของเหรียญเขาใส่ถุงมาแบบนี้ปอปาจะเปิดยากนิดหนึ่งโอเคเราให้ดูคร่าวๆให้รู้คร่าวๆว่าปอปารับซื้อเหรียญแบบนั้นแบบนี้เดี๋ยวใครมีก็ติดต่อแอดมินมานะฮะบางคนบางท่านถามว่ารับซื้อเหรียญละเท่าไหร่นะฮะรูปเหรียญก็ไม่ได้ส่งมาต้องบอกก่อนเลยว่าต่อให้เป็นเหรียญโบราณเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากราคาแพงแค่ไหนแต่ถ้าเป็นสภาพมีแผลเป็นผุก่อนสนิมจับ ราคาคนละเรื่อง นะ นะราคาคนละเรื่องเลย ต่ำมากถ้าผ่านการใช้งานนะฮะก็วงการส่วนใหญ่เขาจะซื้อแพงเฉพาะเหรียญมีสภาพสมบูรณ์ นะผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยราคาเขาถูกมากเลยต้องทำใจเอานะฮะโอเคเนาะตรงนี้ก็ จะเป็นเหรียญสมัยรัชกาลที่สี่นะฮะวันนี้ปาจะไม่นำเสนอเลยมากมายเพราะว่าให้เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆไปนะฮะก็ติดต่อมาแล้วกันใครที่มีเหรียญอันนี้เป็นเหรียญอัดนะฮะชนิดราคาอัดเนื้อดีบุกสมัยรัชกาลที่สี่ โอเคเนาะใครมีก็ติดต่อมา คลิปนี้ เอฟ ซี ปามาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญก็ได้เหรียญที่ระลึกกันมาด้วยอืมหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทบางวาระอ่ะแล้วก็ยี่สิบบาททึกด้วยเจ้าป่าแจ้งไปว่าเหรียญทึก เอฟ ซี ฮะ นะ ราคาถูกมากผ่านการใช้งานแล้วแทบจะแลกเท่าหน้าเหรียญเลยแต่ทางช่องของปาก็พยายามจะช่วยรับซื้อเกินหน้าเหรียญบาทหนึ่งนะ เอฟ ซี นะถ้าใครไม่เชื่อนะฮะเหรียญที่ลึกเนี่ยผ่านการใช้งานแล้วใครจะส่งไปตรวจสอบเหรียญสองเหรียญเนี่ยเขาจะอ่านแล้วไม่ตอบนะฮะเพราะว่าเขาคิดว่าบางทีเขาไม่ได้รับซื้อแล้วก็ไม่คุ้มค่าจัดส่งนะครับอย่างนักสะสมที่จะส่งเหรียญทึกมาห้าเหรียญสามเหรียญเจ็ดเหรียญรวมๆกันมาเนี่ยเขาจะมีเหรียญโบราณนะฮะซึ่งได้รับความนิยมแล้วก็มีราคาค่อนข้างเหรียญต่อเหรียญเนี่ยเหรียญโบราณเขาจะมีราคาที่ดีกว่านะฮะบางเหรียญนะโอเคเนาะถ้าสภาพดีๆโอเคนะฮะแต่ว่าป่าย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า เอฟ ซี ฮะไม่ว่าจะเป็นเหรียญโบราณเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากชนิดราคาต่างๆนะฮะถ้ามีสภาพแย่มากๆผุก่อนขอบบิ่นมากๆราคานี่ต่ำชนิดว่าซื้อขายกันหลักห้าบาทสิบบาทหรือว่าหลักสิบเท่านั้นเองนะฮะนะโอเคเนาะอ่ะ ครับ เอฟ ซี ปาปาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญวันนี้จบแล้วล่ะก็ขอบคุณเจ้าของเหรียญด้วยนะฮะโอเคเนาะที่ส่งเหรียญมาให้ทางช่องของปาปาเดี๋ยวจะส่งต่อให้แอดมินเขาตรวจสอบแล้วก็โอนเงินให้เจ้าของเหรียญเขาสำหรับนักสะสมท่านใดที่มีเหรียญหากต้องการขายนะฮะ ติดต่อมาทางนี้เลย เอฟ ซี ต้องเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ก่อนนะฮะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง โอเคเนาะเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ เพิ่มเสร็จแล้ว เอฟ ซี ถ่ายรูปเหรียญของท่านทางด้านหน้าด้านหลังให้ชัดเจนหลักๆนะฮะอืมแล้วก็ส่งให้แอดมิน ดูให้มันประเมินราคาให้นะฮะเออก็ต้องดูว่าถึงแม้ปอปาจะประกาศรับซื้อไปนะฮะอืมก็ต้องฟังปอปาด้วยอย่างที่ปอปาบอกว่าถ้าใครส่งเหรียญสตางค์รูมาเหรียญเดียวแอดมินก็อาจจะไม่รับถ้าท่านมีห้าสิบเหรียญร้อยเหรียญพันเหรียญใน เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี เนี่ยติดต่อกับแอดมินหรือไม่ก็วางเป็นกองเดี๋ยวจะแนะนำเองนะฮะเออวางเป็นกองมีสิบ ยี่สิบ สามสิบเหรียญห้าสิบเหรียญร้อยเหรียญพันเหรียญ เอฟ ซี วางเป็นกองแล้วก็ถ่ายให้มันดูเดี๋ยวแอดมินก็จะบอกว่าแยกสภาพแยกราคาให้อย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวแอดมินก็แจ้งให้ถ้าใครส่งมาเหรียญเดียวเนี่ยบางทีแอดมินเขาไม่ตอบนะฮะฉะนั้น เอฟ ซี เสียโอกาสอย่าส่งเหรียญมาเหรียญเดียวนะฮะถ้าอยากขายจริงๆท่านมีสิบเหรียญยี่สิบเหรียญห้าสิบเหรียญร้อยเหรียญพันเหรียญเนี่ย ท่านวางเป็นกองๆแล้วก็พูดคุยกับแอดมินเลยนะฮะเพราะสตางค์รู้แล้วว่าสตางค์มีสภาพเก่าๆอย่าง เอฟ ซี จะส่งมาเหรียญเดียวเนี่ยแอดมินเขาไม่ประเมินราคาให้นะฮะโอเคเนาะอืมอย่างเงี้ยถ้าส่งมาแค่เหรียญมาประเมินราคานะฮะนะปาปาบอกให้ว่ารับซื้อกันถูกมากเหรียญผ่านการใช้งานจะโบราณก็ตามฉะนั้นท่านต้องส่งจำนวนเยอะๆมีกี่เหรียญกี่เหรียญอย่างเช่นสตางค์รูเนี่ย เอฟ ซี ฮะนะสตางค์รูว่าจะเป็นเนื้อทองแดงเนื้อนิกเกิลเนี่ย เอฟ ซี ปาปาก็เคยให้ราคาไปบ้างแล้วเดี๋ยวปาค่อยมากับราคาใหม่ท่านมีห้าสิบเหรียญร้อยเหรียญพันเหรียญเนี่ยถ่ายมาเถอะแล้วก็ไม่ต้องรูปไม่ต้องเลือกเหรียญที่สวยที่หมดถ่ายมาเหรียญเดียวแล้วมาบอกว่ามีอยู่ร้อยเหรียญพันเหรียญไม่ต้องนะฮะ ถ้าเรามั่นใจจริง ท่านมีร้อยเหรียญพันเหรียญท่านวางไว้เหอะนะฮะเพราะสตางค์เหรียญกษาปณ์เนี่ยสภาพจะเท่ากันหมดไม่ได้เราต้องมีสภาพซุดเกรด C เกรด B เกรด A อยู่แล้วนะฮะแอดมินก็จะประเมินราคาเหรียญต่อเหรียญแล้วเราต้องมาตรวจสอบทางนี้ด้วยเพราะเราถ่ายทิปถ่ายทำคลิปเป็นหลักฐานยืนยันนะฮะบางคนก็มี เอฟ ซี จะส่งเหรียญสวยมาเหรียญเดียว แล้วบอกว่า มีประมาณสักร้อยสองร้อยเหรียญ ราคาเท่าไหร่แอดมินเขาก็ใช้ราคาแค่เหรียญนี้เหรียญเดียวเท่านั้นแหละ นะฮะเหรียญที่เขาไม่เห็นแอดมินเขาไม่ให้หรอกเขาใช้เหตุผลไปนะฮะเพราะแอดมินเขาจะกลัวจะเจอเหรียญที่สภาพแย่กว่าถ่ายมาเพราะคนที่ถ่ายเหรียญมาประเมินราคาถ้ามีเป็นพันๆเหรียญร้อยเหรียญเนี่ยเขาคงไม่เลือกเหรียญเหรียญมีตำหนิถ่ายมาเขาจะเลือกเหรียญสวยนะฮะประมาณนั้นนะเราทำอะไรเราทำเป็นแบบหลักฐานเลยนะจะได้หากินด้วยกันนานๆโอเคเนาะก็ขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้ด้วยใครที่รูปโปรไฟล์ไม่ทันอะไรยังไงก็เดี๋ยวรีคลิปกลับไปดูเอานะฮะช่วงนี้ เอฟ ซี เข้าสู่ปีที่ราคาเหรียญทั้งซื้อเข้าและขายออก ในตลาดเหรียญบ้านเราราคา drop ลงมากราคาถูกลงมากฉะนั้นถ้า เอฟ ซี ไปเห็น ตรงไหนที่เขาซื้ออ่าไปเหรียญยังไงดีก็ต้องระวังตัวด้วยนะฮะนะอย่าไปโอนเงินให้ใครเขาก่อนนะโอเคเนาะไปในคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ